อนกี่โมง
ไม่ถึงขึ้นรถไฟอ่ะ
เออ
เคยขึ้นก็เที่ยงคืนไหม
เขาเขาเขาปูเตียงไว้ให้มึงแล้วแล้วตอนที่มึงตื่นเช้ามามึงนั่งหรือเขาไล่
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ถึง
เออแล้วมันเห็นเตียงมันนั่งแบบนี้ไหม
อ่าอ่าใช่
เออแล้วมึงลองดูดี
แล้วนี่กี่บาทอ่ะกี่ร้อยอ่ะ
ๆนโยบายใหม่อะไรก็ มันถึงนโยบายอะไรโกโก้จ้า
ขี่มึงนั่งไม่รถนั่งดีกว่าไหม
อะไรอะรัฐมนตรีจะให้เปิดข้อสอบ ที แพด ให้เป็นให้นักเรียนรู้แนวจะได้ลดการติว
เออ
มันยังไงมันก็หลุดออกมาแล้วบอกว่า
ไม่ไม่ก็ก็จะได้ไอ้นี่ไงก็ติวเตอร์จะได้มีไอ้นี่ไงติวเตอร์มันจะได้มีอำนาจลดลงไหมอ่ะ
ได้มีข้อสอบเลย
เออ
ติวเตอร์อยู่ไหมช่วงนี้
แกะทีแพดเหรอ
ทีแก
อะไรนะ
มีดราม่าติวเตอร์อยู่
เอาจริงถามว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกัน
ต่างไอ้ควายลดอำนาจไง
สอบผิดโดนด่า
คือ คือเด็กมันเรียนนี่ก็แบบจะไป นั่นอยู่แล้วอะ
ไม่มันก็สมมติเด็กบางคนไม่มีตังค์ซื้อไม่มีแบบไม่มีตังค์หรือพ่อไม่สนับสนุนเงี้ยมันก็นั่งติวเองได้ไงแจ้
ก็ได้ไง มึงเน็ตก็เต็มหมดไม่เหรอวะ
แล้วก็หมายถึงว่ามันมีข้อสอบมันก็เอื้อเด็กมากขึ้นไหม แบบข้อสอบที่แบบ เออ
แต่ถามว่าตอนนี้มันมีมันมีอยู่แล้วไหมว่ามีนะ
มันก็มีอยู่ไงแต่ว่า
อืม
เออ
มันก็ไม่รับอะไรแล้วนะ
ก็ไม่คืออ่ะสมมติมามาก่อนปุ๊บคนที่ใครคนที่จะได้ก่อนคือใครติวเตอร์ไง คนที่จะได้ก่อนมันไปจ้างเด็กมาจำข้อสอบอ่ะมันก็ต้องได้ก่อน
อ๋อคือแบบว่า
แล้วแล้วแล้วเออแล้วแล้วไม่
เขาไม่อยากให้เด็กมาสอบ
เด็กที่เหลือเด็กที่เหลือมันก็ต้องรอรอของเหลือไอ้เหี้ยแล้วกว่าจะได้ไง โอ้สมอง เออลดอำนาจต่อรองแค่เออ
ไม่เข้าใจเลยไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร
ไม่เข้าใจเลยไม่เป็นไร
ก็
รู้ไหมทำไมมึงไม่เข้าใจมึงทำดำ
มันเผื่อปีหน้าใช้ไหม
ก็ ก็ไม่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 แบนบ้าว่าเดี๋ยวก็โดนแบนอยู่ดี ก็เออราคาเนี่ยจะถ้าเป็นชุมพรไปกรุงเทพอ่ะ
อร่อย
เฮ้ยลิงด่วนพิเศษดีเซลรางยังอยู่นะเดี๋ยวนะเท่าไหร่เหรอก็ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท
รู้สึกแล้วมันมันมันต่างกันไงไม่ต่างเลย
มันต่างเปลี่ยน skin กับความสะอาดกับมีน้ำเปล่าให้ขวดหนึ่ง
ดู
ขนาด
ขนาดขนาดปียพงษ์ยังโพสเลย ใครมีข้อสอบฟิสิกส์เลเวลปีสองห้าหกเจ็ดบ้างครับ ฝายังได้ โพสเลยโพสดี
ไม่หันหาง่ายครับ
โหไอ้เหี้ยแล้วเวลาเรียนพิเศษเขาบอกช่วยจำมาหน่อยนะข้อละร้อยบาท
ไอ้ลิง
ใช่หรอ
มันจะมีด่วนพิเศษดีเซลรางอยู่อะว่างว่างประมาณนึงอยู่
โดนพิเศษตอนกี่โมงอะ
ด่วนพิเศษดีเซลรางตอน เอ่อมันเป็นรถนั่งนะลิงสองทุ่มห้าสิบ
แดก
ถึงนู่น
ถึงตีสามสี่สิบห้า
ไม่แดก
มันแดกฟองน้ำเลย
เดี๋ยวกูต้องไปธรรมศาสตร์ด้วย
ไม่ไม่วันนี้อันนี้
แต่ก็อร่อยดีนะ
วันที่ยี่สิบสอง
ไปถึงตีสามของวันที่ยี่สิบสามใช่ไหม
ใช่
อืมนั่นแหละยี่สิบสาม
อ่าแต่ว่าเออก็แต่ว่าวันที่วันที่ยี่สิบสามจะมีขึ้นแต่คือ
ก็มึงเล่นหกร้อยยี่สิบเมิร์ดมาเฮีย
ดีเซลรางดีเซลรางข้อดีมันก็คือมันไม่มันไม่มันไม่แวะจอด
อันนี้แหละ
มันไปเรียทีเดียวจบ
แต่งแล้วแล้ว
อ๋อก็คือเร็วส่วนใหญ่ที่มันช้าแวะจอดถูกไหม
เราไม่ติด
ที่มัน late เพราะแวะจอด
ไม่ต่างกันมันห้าเปอร์เซ็นต์
นั่นอ่ะเป๊ะเวลาเป๊ะ
อืมมัน late
กูกูกูเห็นผลเสียเว้ย
ใช่ปกติมัน late
เห็นเลเซอร์ออกมา
ก็ late ไอ้เหี้ย
แต่ถ้าไม่ไม่แวะ
กูกูสังเกตวันเนี้ยกูเล่นกูเห็น
ไม่แวะก็ไม่แวะก็ไม่แวะก็
กูเห็นกำแพงอ่ะไม่มีแต่เส้นจุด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 
เดี๋ยวเอาโหลด
นู่น
playlist ไววิทไปฟังน่าจะแป๊บเดียว
อืมนั่นแหละแจ้ต่างคือน้ำหนึ่งขวดความสะอาดแล้วก็ skin ไม่ใช่รถไฟมี skin ไหมไอ้ฮะ skin legendary อ่ะ
Bomb location compromised. Plan accordingly.
อย่างนั้นอ่ะ
อืม
เอ้าลิง
กูจะตัดขอบซะหน่อยแบบโชว์ช่ำไม่ช่ำเลย
Five seconds left.
มึงก็ step ไปนะลิง
Op four has
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใครนี่เลยเหรอเลเลฟอสตรงนี้เหรออย่าเพิ่งอย่าอย่าเลฟอสเลฟอสอย่าตรงนี้เลฟอสอย่าเลฟอสตรงนี้นะขอขออย่าอย่าหยุดหยุดเลฟอสหยุดเลฟอสหยุดหยุดหยุดโอเคขอบคุณครับโกโก้มันเหลืออันหนึ่งน่ารักที่สุดเลยโกโก้โกโก้โก้โก้ตรงนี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 ้วัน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 โก้มาแล้วโก้มาแล้วมึงที่ไหนลิงไม่ใช่ไม่ใช่มันโก้ไอ้ยี่ลิง
เดิน
วางยา Healing Factor
จะแรกหัวร้องอย่าจำตัวเป็นเป็นแค่นี้คืออะไรอบังเลยแต่แว่นดำขายหวย
ระวังบันไดนะเข้า
ที่หมาย
มาแล้ว
กาลี
ใช่กาลีกาลี
โอ้แหละใครเล่น
กูนึกว่ากูใช้ปืนรัวอยู่เลย
ชิบหายแล้วเพื่อนมีวันที่สามหมื่น
เข้ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วหน้าต่างเออ
ไอ้เหี้ย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ยังยังโก้
นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโก้มาแล้ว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 โก้มาแล้วมาแล้วตรงนี้
อืม
หน้าโกโก้
เนี่ยทางเนี้ย
เพื่อนกูเล่นเนี่ยแม่งจอกเกิน
ไปไหนไอ้เฮีย
จอกเกินแม่งคือกูป่าดไปสองตัวแล้วเฮียเล่นเข้าเล่นในไฟกันตั้งแต่เฮีย
One friendly remaining.
แย่เลย
Op four has deployed a defuser. You need to destroy it.
เยี่ยมแล้วมันไม่ตายวะ
Mission failed.
มึงมาเล่นไซนี้ทำไมวะ
Been neutralized.
เอ้าแล้วพูดดิควาย
อะไรมึงทำอะไรท่าน
ก็ได้
มันโลแล้ว
ก็ได้โอ้ก็ลองตามมาโก
มัน มันแล้วแต่ครั้งมั้ง
อ่า
ดูหน้าโหลดนี่แหละแล้วดูไอ้เกมแม่งโคตร
ซีทีวีซีทีวีช่วยกูช่วยกู
ไม่ได้แล้ว
ซีทีวี
ไม่ได้แล้วเราต้องเปลี่ยนแท็กติก ปืนปืนอักมันมีนี่ปะ
อะไร
เก็บของปะ
มึงอยากอยากให้กูปรับจริงเหรอ
อะไรเนี่ย
โอ้ปืนอักมันมีเอของ
โอ้คอยวันหลังแล้วกัน
มีมึงก็ใช้อักดีที่อ่ะ
อากาก
ดีกว่าไอ้ปืนหำมึงอะ
เนี่ยเจาะรู้ได้แต่พูดอย่างนั้นดิ
รู้ดีก็เคาะได้ไปไหน
มันจะ
อืมเคาะแล้วไงเคาะแล้วมันดีดไง
มันจะมีประตูหน้าเลยโก้มันเชื่อมมันเชื่อมมันเชื่อมประตูหน้าเลยมันเชื่อมประตูหน้าเลย
ไม่เคยยิงโดนเลยวันนี้กูเล่น
มีบันได
เขียดยิงไม่โดนเลยเรา
เดี๋ยวมันเป็นโรงรถอะโก้
นี่ไงทำไมของกูช้าขึ้นนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปติ๊ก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 ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเกอร์
Protect the bombs.
ตรงไหนวะใช่ไหมเออนี่นี่ต้องติดทางนี้นี่โก้โก้เฮ้ยไม่ใช่ดิทำไมเอาตัวใช่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ตรงนี้ทางนี้มันเข้าได้
ไม่กูเล่นลื่นๆนะ
ไม่ได้นะเออเฮ้ยโก้มึงลงอย่างนั้นเลยเหรอโอ้โหไม่ตายได้ไงวะมีมีนะ
โดนวะไม่ใช่
เออโก้อย่าวางชั้นล่างโก้อย่าวางชั้นล่างอ๋อตรงนั้นได้ตรงนั้นได้ตรงนั้นได้
มึงใช้ไซส์เป็นด้วยเหรอ
To ten seconds.
เอ้า โอ้ยพูดอย่างนี้คืออะไรวะดูถูกดูถูกเหรอ
โอ้ดีคือตรงนี้ไม่
เฮ้ย
กู pro player นะเว้ยแต่เล่นพอไม่น่าพอ
Bomb location secure.
อืม
เราต้องเล่น step ไซส์ปิกาจูเราถึงจะรอด
มันจะมาทางไหน
นี่ทางนี้โก้มาแล้ว
อืมหัวกูแตก
อุ้ยยัดเข้แถบเดียวเลยตัดอย่างนึง
อยู่แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทางนี้ทางนี้ทางนี้โก้ทางนี้
วิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปดิวิ่งออกไปดิ
มาแล้วโก้ทางนี้
จะจ่อย
ลิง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 
วิ่งอะไร
โอ้ยแหลกอะมันเก็บอยู่มันแหลกอะ
เลยหัวอีกรอบอีกรอบอีกรอบเอาดิเอาดิเอาดิ
By Op four.
เอาบีเอาบี
เอ้ยข้อกาก
ไม่ครึ่งแม็กไม่โดน
ฝั่งนู้นดีเลยฝั่งนู้นกากตายหมดแล้วคิมตรงนั้น
ไม่ไม่ตรงตรงนี้ตายหมดแล้วเหรออืมโอ้ยเก่งมากใจเก่งมากเก่งมาก nice info ไอสัตว์ กูหน่อยช่วยกูหน่อย
มันเข้าตอกไปแล้ว
แจ้ช่วยกูหน่อยแจ้โอ้โห
อ๋อมันจอดรู
เออ
เอ้า
กระดาษกระดาษอุ้ยยิงไปสองสามตัวแล้ว
ช่วยเพื่อนโดน
ไอ้เหี้ยหมดแล้วหมดแล้วไอ้เวรก็ได้ก็ดีก็ได้ก็ได้โอ้
ฉับเดียวเลยที่กู
ไอ้คิมไอ้เออที่นี่ที่ TikTok ไอ้เพลงอูอีอาอูอีอาเพลงชื่อเพลงอะไรอ่ะ
ร้องให้ร้องให้มันพอกว่านี้เลย
เออยูยู
อูอีอามันร้องจริงๆ
ยูยูโกยูโก now now now
อืมล้มหมดเลยเมื่อกี้กูยิงไปสามตัวเพื่อนกูล้มไปหมดแล้ว
มันมันมันไปชนชีวิตเลยโก้โก้มันไม่อยากไปมันเลยไปตาย
หนึ่งตัว
อืมภาพดำ
ไม่ช่วยคนล้มเหรอ
Friendly, last operator standing.
ไม่เป็นไรโก้ไม่เป็นไรไม่ต้อง
สู้สู้สู้ชนะอยู่แล้ว
มันอยู่ข้างล่างบันไดมันอยู่บันไดล่างโก้มันอยู่บันได
บันไดบันได
ขวาขวาโก้ขวา
ยิงยิง
โก้มาแล้วหน้าต่าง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 
เฮ้ยเหี้ยอะไร
หน้าต่างโก้หน้าต่างหน้าต่าง
Disable it.
ขวาขวา
อยู่นิ่งเลยอยู่นิ่งเลยปาดได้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 
เช็คกล้องเช็คกล้องเช็คกล้องไม่เป็นไรโก้สวยแล้ว
แดงอยู่อ่ะมึงไม่เห็นหรอ
ไอ้มันมันมันนี่ปิงกับโคตรเดียวทามเลย
แม่งก็ได้ก็ดีก็ได้ก็ได้
อืมคิมกูคิดจะช่วยมึงแล้ว
ลิง
ฝั่งนู้นโคตรหลอนแล้วกูยิงแบบแงกแงกไอ้เหี้ยเบ็ดไม่ไปเบ็ดไม่เบ็ดไม่ดีไหมเรา
กูคิดจะช่วยมึงแล้วคิม
กูรู้แล้วลิงกูเห็นความจิตใจ
กูเก็บตังค์ซื้อเอาตรงนี้
ดีมาแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแจ้มันชอบปล่อยข่าวเท็จไอ้เหี้ย
อะ
ไอ้เหี้ยแจ้ปล่อยข่าวเท็จประเด็น
เชื่อเชื่อ
ทำไมไม่มีระเบิดอ่ะ
มีแต่กันนะอ่ะ
เชี่ยแม่งโดนเอาระเบิดออกมึงก็เอาระเบิดโฟก็ได้
ขับไม่ได้นานนะตัวโคตรกักไอ้เหี้ย
มึงแปะอีกเอ็นห้าเลยแต่
สามอันก็ตายแล้วแต่ที่อัน
แถมแถม
อ๋อเรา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 ถนัดเราถนัด
Secure the area. Keep the bombs protected.
บีจะบีจะบาโบบีจะบีจะบาโบฝากอันนึงไว้ก่อนละกัน
สิ่งที่เราควรจะทำตัวเนี้ยกูโก้ คือ ก็ได้ก็ดีก็ได้ก็ได้โอ้
ของฝากจากเมืองกรุง ไปไว้ไหนดีวะ มาเอา
มึงไม่เล่นฟอสอ่ะที่ฟอสไม่เล่น
โอ้ยเรียบร้อย
Down to ten seconds.
ไม่รู้
ถ้ากูอยากดักยิงตรงนี้มันจะ
Five seconds and counting.
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเชื่อใจตัวกูได้ โอ้
Increase surveillance on bombs. Op four has a defuser.
เชื่อใจกูได้เอาแหลกทางนี้เนี่ย มึงดูนะหน้าต่างอ่ะ ไม่เอาดีกว่ากลัวละ
กลัวตายจริงเพราะ
ไม่มีใครมาทางนี้เลยเฮีย
เฮ้ยกลัวแล้ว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  เออฝั่งนี้ปะว่าไม่เกิดตรงเนี้ยกลัว
เออมาทางไหนเนี่ย
ห้องน้
อืม
ห้องน้ำห้องน้ำ
ปวดขี้ปวดขี้ห้องน้ำเฮ้ยเต็มเลยเต็มเลย
ำกระดาษกระดาษ
ตัวนี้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 
ตลาดใช่ไหม
เดินไปสต็อกแล้ว
เฮ้ยเพื่อน
หน้ากูหน้ากูหน้ากู
เขาขันตัวแฮทแฮทแฮท
อะไรใครวะน่ะ
Op four found a bomb. You must defend it.
หน้ากูหน้ากูหน้า กู
อืมกดปิงเอ้ยตุ้มเอ้าอ๋อมันก้มได้เหรอ
ก็ย่อลงไงก็มึงติดสูงอ่ะ
เหตุผลที่เขาติดต่ำเพราะงี้เหรอ
อืมเอ้า
มึงรู้เหรอ
ไม่รู้เฮียเลย
กูนึกว่ามันก้มมันกระโดดมันแค่แบบหลอกสายตา
เอ้า เล่นมากี่ปีตั้งแต่ป หกไหม
ไม่บอกบอกก็รู้สิวะ
เสียงอะไรโอ้โหโอ้โห
เป็นเด็กกอบอแล้วพี่เอง มึงมีนี่เหรอ
อะไร
เนี่ย
อะไรนะ
เดี๋ยวโยคะ
เอ้าบอกแล้วบอกได้
จริงเหรอ
ให้แจ้ถ่ายโอลิแฟน
เนี่ยผมไม่รู้อะไร
ไอ้ควายผมไม่ผมก็คือพุงดิ
โอ้ยกูยิงเพื่อนแล้วน่ะไอ้เหี้ยแม่งเกะกะชิบหายเลย โอ้ยสัตว์เอ้ย
เฮ้ยมีปืนฟอร์มรัวจังวะ มึงไม่แค่
สวยสวย
ปืนแม่งสั่นอย่างรัว
ทางเนี้ยไม่รู้มีอีกไหม ดูกล้องไม่ให้ใครสโมก
ใครสโมก
อืมเขาขัดติด
ติดสองอันอ่ะมึงติดสาม
ตรงนี้
สองอันไม่ตายอ่ะ
สองอันไม่ตายติดหนึ่งอ่ะ
เข้ามาแล้ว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 อีลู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 ระวังระวัง
มีรูเป็นร้อยอัน
นี่ไง
สวย
Victorious.
เราเชื่อมั่นในตัวเพื่อนพ้องได้เสมอ
คือ
เราเชื่อเราเชื่อมั่นในก็ได้ก็ดีก็ได้ก็ได้โอ้
อันนี้เขาเรียกว่ากอเรียโทใช่ไหม
โกโก้เล่นในต่อ
ดูแสนพิเศษ
รูใครเจาะวะไม่ปิดเหมือนเจาะ
โกโก้มาโกโก้มา
เดี๋ยวกูลองเล่นแกลบตามที่มึงแนะนำดูดิ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เลยแก๊สแก๊สเออแก๊ส
เออ
กูจะได้มึงรู้ว่าจริงแก๊สมันดี
อืมแล้วมึงก็เล่น
ชนะเราสองร้อยเปอร์เซ็นต์
เล่นตัว มึง เจอไม้อีกแล้วจะได้
เออเอาจริงไหมมึงเอากะลีเอาโกโก้เลยเดี๋ยว ได้เจาะตาย
ซีอุยแพล
<laughs>
skill มันคืออะไรนะ skill มันคือ
ตัวรู้ smoke กับ
ตัวมันคืออะไร thermo thermo scope
scope
thermo
ฮัลโหลมองทะลุ smoke กันลิงตัวมึงต้องเล่นกับ smoke
You need to locate a bomb.
ไอ้ตัวกาลีอะ
มองจะรู้
ตัวตัวกาลี
ไม่ไม่ skill มันคือแค่แบบ scope ให้เห็น smoke เว้ยมันคือ scope ปกติเลย
ทีวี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 
ก็คือมันเป็นมีหนึ่งตัวนะก็คือมันคือ scope ปกติเลยลิงแค่แบบปรับเปลี่ยนเป็น scope smoke แล้วมันเห็นทะลุเห็นแบบเห็นเป็นตัวไฮไลท์เลย
ไม่เป็นนี่
อืมอันนี้ก็คือไม่ต้อง
โง่เกิน
เออ
เห็นแล้ว
มันไม่มีใครสนใจกูเลย
ปวดท้องมาแล้วพี่
อยู่กาลีไหม
อะไรนะลิง
อะไรนะ
ว่ามันดีกาลีไหม
คือมันไม่ได้ยิงนัดเดียวตายเหมือนกาลีกาลีนัดเดียวลุกนอนอะ
Insertion in ten
ไอ้เหี้ยนี่มันก็ยิงรัวได้เหมือนกันไอ้เหี้ยนั่นมัน
อ้าวไอ้ควายแล้วกูว่ามันไม่ดีตรงไหนแล้ว
ก็แค่พูดเฉยๆก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดี
ไอ้เหี้ยนี่มันก็ดีไหนกันไงนี่คือพูดเฉยๆหรือเปล่ามาถามถามให้ตอบเร็ว
เออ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 ก็ดีอยู่ครับ
มันมันไอ้นี่หรือเปล่าวะ
โอ้โหห่างไกลที่คนไกลดีดีจริง
โก้โก้โก้ใจเย็นโก้อยู่ไหนไปด้วยโก้ไปด้วยโก้โก้อยู่ไหน
เอ้าแล้วตัวตัวยิงไฟฟ้ากูอะ
เอ้าอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีตัวยิงไฟฟ้าเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งโก้ไปด้วยโก้ไปด้วย
อืม
อืม
กินมากับกูได้ปะ
เออมาแล้ว
ๆกิโล
มา
ที่เข้าตรงนี้หน่อยดิ
หลบหลีก
ดี
อ้าวกูกดผิดนี่นะ
เฮ้ยมีมีพิษก็พิษ
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
เอ้ามีมีสองสองตัวเลยอืม
อยู่ไหนอะไม่เห็นนะ
แค่ แค่ขวาขวาบันไดบันไดบันได
You must recover the defuser.
อืมมีซ้ายซ้ายซ้าย
คือวิ่งเข้าไปแล้วคือตัวกูยัง zipline อยู่เลย
มึงทำอะไรอยู่นั่นเนี่ย
zipline กดเกม
zipline อยู่เลย
อะไรไม่รู้มันขึ้น zipline zipline เข้าง่าย
ไม่ไม่เกี่ยวคือมึงโง่ซ้ายโก้ระวังหลังอะ
เป็นบิดอะไรวะไม่ฆ่าไม่เป็น
โก้ขวาบันไดมีบันไดบันไดโก้หนี
ไป
ก็ก็ก็ยิงอืมมันในห้องเต็มเลยอะสองคนอะ
อืมว่าโต๊ะพังไงอะ
นี่มันอยู่นี่นี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยบังฮาซันน่ะอยู่นี่
ยิงหันกล้องนี้ด้านขวาก็มีน่ะกูก็ปัดเลยก็
มาอยู่มาอยู่สแกนละอยู่นี่อยู่นี่
เซนลิงหมดแล้ว
ซ้ายซ้ายโก้ระวังขวามีขวาไกลขวาไกล
One friendly operator remaining. The defuser has been recovered.
กูลองเพลงกระดากระดีกระดากระดาอูอืมรุ่นนี้ไม่กดวี หน้าหน้าข้างหน้าโก้มันอยู่ข้างหน้าข้างหน้าโก้ข้างหน้าเลย มันยิงตีนมึงได้นะมันอยู่ตรงบันไดอะ
ได้กันนี่กระดาอู
เอ้ยไม่เคยสนใจเหมือนวิชาวิชาตัวเบานี่ เอา เอา ซ้ายโก้ซ้าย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 
ข้างล่างข้างล่าง
เหี้ยอะไรวะเอาเอ้าเหี้ยอะไรวะ
แพนก่อนแพนก่อนแพนก่อนข้างล่างข้างล่างตัวหนึ่ง แพนก่อนแพนก่อนแพนก่อน วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่งแพนก่อนแพนก่อนมา
ขวาหลังยิงยิง แพนก่อนแพนก่อน ไม่ได้นะโก้อย่าเชื่อแจ้เชื่อกูโก้อย่าเชื่อแจ้โก้อย่าเชื่อแจ้
ไม่ไม่แพ้มันโอ้โหมันโดนเวลาบีบไว้สอง
คือคือถ้าเมื่อกี้ลุกขึ้นมาหันไปยิงอะยังไงมันก็ไม่ใช่ Valorant ไง
อืม
ดูดิให้คิว
เออ เป็นไรขี้กับพี่เราวะ
เออ เอลกี้อะไรเขาเรียกว่า ให้ความรู้เป็นข่าวให้เพื่อนร่วมทีมคือระหว่างที่กูกำลังเปิดให้มึงตามที่มึงขอมึงกำลังขึ้นสลิงอยู่
เออไม่ฟังเพื่อนเลย
คือกูจะกดเข้าหน้าต่าง แม่ง
เอ้ยไอ้
อยู่ดีก็
ฟังกูนะ ตั้งแต่ที่โก้ตัดสินว่ามึงไม่ฟังเพื่อนเลยคือมึงไม่ฟังเพื่อนเลย
อืมต่อให้ทั้งโลกบอกว่ามึงฟังเพื่อนเลยแต่ถ้าโก้พูดมึงไม่ฟังเพื่อนเลยคือมึงไม่ฟังเพื่อนเลย
และชีวิตนี้มึงจะไม่ฟังเพื่อนเลยตลอดไปเพราะโก้ได้พูดไปแล้ว
ซาแพดกูหายไปไหน
เฮ้ยเฮียอะไรกันแม่คุยกันเฮียอะไรหนาวะเสียงโคตรดังเจ้าเจ้าเจ้าตลาดสาระหรือตลาดก็ไม่รู้ไอ้เฮีย
อย่างแรกที่กูจะพูดกับมึงนะแจ้คือก็ได้ก็ดีก็ได้ก็ได้โอ้ต้องต้องลองทำมาโกงมันจะทำนะ
เดี๋ยวกูซื้อซาวแบตฟรีให้ดู เรา
โหลดฟรี มึงดูกูไอ้เหี้ยกาลีแกใครจะได้หัวกว่ากันเลย วันนี้วันฉันจะมาล่าหัว
ใครจะได้แข่งกันใครแข่งกันใครได้ผัว
ใช่ไหมที่กาลีเนี่ยไม่มีอะไร
Found a bomb. Ten seconds to insertion.
วิจิววิจิววิจิว
เรียบร้อยหน้าต่างเนี่ยโดนกู
กูได้แมวิกแล้ว เฮ้ยไม่เก็บไม่เก็บใครก็ได้เก็บให้กูหน่อยเก็บให้กูหน่อยเก็บให้กูหน่อย
Bomb. Make your way to its location and defuse it. The defuser is no longer in your possession. The defuser is now secured.
ได้เลย กูจะขึ้นไปนั่นกูจะขึ้นไป ไปมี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 ไฟฟ้า
นั่งอยู่แล้วดูกูมึงดูสเต็ปกูนะ
เดี๋ยวเว้ยเว้ยเว้ย
ไปเลยแม็กนัม
เดี๋ยวเว้ยเว้ยเว้ยลิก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 
อะไรกูกูกูสไลด์
เฮ้ยแม่แม่แม่เอ้ยแม่ทำไร
ยิงอ่ะเอามึงจะไม่จอดตรงนี้อ่ะ
หน้าต่างทุกอันเป็นของกู
ได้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 โก้ โก้ออกแล้ว
มึงดูกูมีการตีไซส์แบบคน
เออโก้พัง
คนจริง
มันพังของกูเพื่อน
มันเลยไม่มีใครกลัวงั้นหรอก
โดน
กูโดนด้วยได้ยังไงกัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เกมแม่งเยอะ
ระวังระวังโดนยิงตูดระวังโดนยิงตูดระวังโดนยิงตูดแตก
ตัวตาย
ระวังโดนยิง
ที่เสียงวิจิวเนี่ย
ระวังระวังโดนโดนโดน
เคมอพังอีกแล้ว
มันก็โดนลงไป
ไอ้สัตว์ที่ผ่านแล้วกูโดนสุดกูตาย
พันโฮอ่ะมันไม่เห็นพันโฮอ่ะ
ไม่ด้วย
โฮแล้วพี่นะนะซ้ายซ้ายซ้าย
หายไปไหนแล้วไม่รู้ไม่มีอ่ะกูไปดูฝั่งนี้
ไม่มีมันมีตัวเดียว
นี่อยู่ไหนไม่มี
เอ้ยมีมี
เทอร์โมสโคปไปแล้ว
ไม่มี
โอ้โอ้
อยู่ไหนอ่ะอยู่ที่หาช่างแม่ง
มองไปมองมาแล้วมึงก็โดนได้แล้ว
โอ้นี่ไง
ไอ้ลิงกูไปไม่ทำลายเลยทำลายกูทำลายให้กูทำลายให้
ไม่ได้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 
เปิดลิง
โก้โก้โก้ระวังโก้ขวาขวาขวาโก้
พ่นไฟพ่นไฟหนีพ่นไฟหนีพ่นไฟหนีพ่นไฟ
เข้าไม่ได้ว่ะรูเล็กเกิน
หนีพ้นไป ขาดได้ดู
โอ้ยชิบหาย
เคลื่อนที่ด้วยการโผล่
ตามกูมาคานต่ำกูไม่มีคานต่ำกูไม่มีคานต่ำ
โอ้โหโอ้โหไอ้ตาย
อยู่จมดูนี่คานต่ำโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเห็นแล้วเจอเจอเจอไอ้โผ
อะไรวะไม่มีผ่านมาหมดเลย
ไม่มัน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 เข้าไปได้ก่อนเลยเคลื่อนที่ด้วยการโผล่มือไอ้เหี้ย
ดูไว้ด้วยไอ้เหี้ยหลักสูตรกูอะ
มึงขึ้นด้วยการโผล่ไปเป็นคู่แบบบันนี่ไปเป็นคู่แบบบันนี่ไอ้เหี้ย
เริ่มจากคันต่ำ
แรงสุดมาไอ้เหี้ยคิดเยอะไม่ได้
ไอ้เหี้ยไอ้โต้หลุดอย่างกูบ้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตามตามตามไปนี่เลยคานต่ำคานต่ำโอ้แล้วก็ไอ้นั่นแหละไอ้ที่เป็นจันบานเอาเอาแนบแนบเอว
กูก็ไปเลยเจาะเลย
เอาไปดิ
ไม่ได้เป็นเหี้ย
ไปกูเจาะรูกูเจาะรูมึงแทงกูเจาะมึงแทงนั่นแหละ
ดูดิไอ้เหี้ยแกร็บแม่งไม่ได้สักตัว
ลงอย่างเยอะ
อืม
โดนแล้ว
แม่งงไง
ดีนะของชอบ
แจ้แก๊สมึงทำอะไรได้บ้างวะดูกาลิว
คูณสอง
กูเจอคานเข้าไปไม่มีใครมายิงกูเลย
ไม่ไอ้คือปัญหามึงวิ่งเข้าไปเออคือคานเข้าไปได้ไงก่อนไอ้เหี้ย
แม่มึงนี่เรียนอตทหรือเปล่ามึงก็อยู่ตามครูฝึกอะถ้ามึงดูตามครูฝึกมึงก็ได้แล้วจบ
กูเขาสั่งมึงโจมตีก็ต้องโจมตีไปนะ
ไม่ใช่ไงก็เนี่ยจู่โจมด้วยวิธีคานต่ำอะไรก็ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาโผล่ไอ้เหี้ย
พีจี้มาเหรอ
ได้กูได้ดิพวกกูจะเชื่อมึงนะพวกอย่าหลอกกูนะ
แต่ดีก็เหี้ยละ
โดนต้มจิ้มหายหมดแล้ว
Drone has found a bomb.
ไม่เป็นไรเว้ย
ใต้ดินอินเวิร์ดไอ้เหี้ย
วิกกี้วิกกี้อยู่แล้ววิกกี้
ไม่เป็น
มึงก็ยิงปืนให้โดนแล้วจบแล้ว
ปืนมันดีด
<laughs>
เปลี่ยนนี่ด้วย เอาเอาแล้วมันจะขุดมันขุดอะไรอะ
เปลี่ยนเป็น
Five seconds to insertion.
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
นี่ป๊อปปิ๊กป๊อปปิ๊ก
You've located a bomb.
ยากรที่ตรงนี้
ป๊อปปิ๊ก ป๊อปปิ๊กป๊อปปิ๊ก
Location and defuse it.
ระวังลิงระวัง
ไป
ไปทางนี้ก่อนลิงไอ้ไอ้โกโก้นี่ก่อนเก็บให้หน่อยโก้มาเก็บให้หน่อย
ทางนี้ง่ายกว่าเยอะ
You must recover the
นี่ไงกูบอกแล้วเอาหาแกเจ็ดมาไอ้สัส
มามามา
ลากขึ้นบันได
จะมาเผาด้วยวิธีการแล้วก็จุดจบด้วยการต่
โดนก่อนไหมนี่ไง
คือฟ้า
ก็อยู่ในเทโกแล้วดิ
ำไม่มี
เฮ้ยที่อะไรสเต็ปคนโหดแล้วเว้ย
เปิดรู้เลยเปิดรู้เปิดรู้เปิดรู้เลยขอรู้เลย
เอาเอามึงเอา
ไม่กูกูเข้าไปแล้วไม่เห็นด้วย
ลิงลิงนี่ลิงลิงนี่มามา
เล็งอยู่เล็งอยู่เอาเอาตำแหน่งนี้อ๋อไม่เอาต่ำ
ไม่ไม่มึงมึงสูงกูต่
ได้
เมื่อกี้เหมือนห้องนั้นเคลียร์แล้วมึงจอเลย
มันอยากให้มันจริงจริงจริงนะ
ำเออกูไม่ก็
จอโหดจังวะ
นู่นนู่นกำแพงนู้นกำแพงนู้นเจาะแล้วมึงก็ล็อกตรงนี้เลย
จอแล้วยิงใช่ไหม
เจาะแล้วล็อก
ล็อกคืออะไร
ก็แค่มองผ่านไปมันเห็นทะลุไปเลยเว้ยแค่นั้นแหละแล้วก็รอ
นี่
ไม่ไม่กูยิงเฉย
เดี๋ยวต้อง
มึงเล็งใครอยู่นะ
เล็งประตูซ้าย
แตกแตก
ๆเดี๋ยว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 
ห้องเหรอ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โดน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 กันโดนกัน
เฮ้ยห้องอะไรวะ
โดนกันเอาโดน
มามาจุดจบด้วยขั้นต่ำมาหนึ่ง
ไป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 
นี่กล้องใครนี่
ตัวโดนด้วย
ก็ไม่รู้อะไรยิง
ดูด้านหลังด้วยดิดูกำแพงซ้ายอ่ะกำแพงหลังก่อนเลยดีปะ
คิดไม่อยู่นี่แล้วไอ้เหี้ย
โดนเข้าไปตรงนั้น
อืมจริง
เฮ้ยกูโดนแท็กรัวๆเลย
ช่างมันเถอะ
ไปครับ
นี่ไงหน้ากูหน้ากู
หนึ่งตัว
นอนนอนมันนอนแล้วมันนอนแล้วมันล่วงแล้วมันล่วงแล้วมันล่วงแล้วจะไปเก็บที่ตรงบันได
ไม่มีมีมี
จอแพ้
ไปเก็บตรงบันไดดิเจ้
ปาแฟดปาแฟด
หลังมึงเจ้หลังมึง
ชุบแล้วชุบแล้ว
เป็นดูอยู่ไม่ต้องหรอก
กูนี่มึงบอกว่าหลังเฮียตกใจ
นี่มีตรงบันได
นี่กูโดนอะไรนี่
แฟดก่อน
มีจริงมีจริงหลังมี
เอ้ย
มึงมีแฟดไว้ทำอะไร
โฟกัสละ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงบันไดสองล่าสุดล่าสุด
อ๋อมันมีมอสซี่เหรอ
อุ้ย
เย็นเย็น
อยู่หลัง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 เจ๊
ขวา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 
เราจะตายแล้วเนี่ย
แต่ว่าไม่ใช่ตัวไอ้เหี้ย
มันตายไม่ใช่เหรอวาไม
ไม่วัดมอสซี่มีตัว
สวย
ตรงไหนตัวเฮ้ย
ไม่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 
ไปวางบอมเลยไปวางบอมเลย ตุ่มกูว่าแล้ว
เอ้าไม่ได้เหรอ
มีขับขันเหรอ
Fifteen seconds left.
ไอ้เหี้ย
พี่ก้าวลูกเองไม่ได้เหรอ
เอาเอาฟิก้าแอบทำเหี้ยเอ้า
มันคนดาวอยู่ปะ
ตุ่ม
Five seconds left.
ไม่เป็นระเบิดเลยวะ
The defuser has been secured.
เอ้ามันไม่เข้าห้องอ่ะ
เอ้า
The time limit has been reached.
ก็ได้ก็ดีก็ได้ก็ได้โอ้โหคนจำจำมาลงจำอะไรไม่ไม่ฟินก้า
เออเกมดีว่ะเนี่ย
มันกูดาวจริงเหรอแจ้กูยังเห็นมันกดเลยนะ
สนุกสนุกจริงสนุกจริง
ไอ้แจ้มึงกูดาวจริงกูยังไม่เห็นมันกดเลยนะ
กดกดอะไรนะ
มันกูยังไม่เคยเห็นมันกด skill เลยเมื่อกี้กูเห็นมันเพิ่งกด
พูดอะไรวะ
ก็หมายถึงฟิก้าเพิ่งกด skill ไงกูว่ามันไม่น่า cooldown
ก็คนเพิ่งรู้ มาดีเฮียวันวันสอบเสร็จทำเฮียก็ได้ไหม
รอ